สวดถอนคือพิธีอะไร มีความจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องสวดถอน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมหยิบประเด็นในเรื่องของคำว่าสวดถอนมาพูดคุยกับท่านผู้ชมตามคำแนะนำของแฟนรายการที่แนะนำเข้าสู่ทางช่องมา ซึ่งคำว่าสวดถอนเนี่ย อาจจะไม่คุ้นหูคุ้นเคยกับท่านผู้ชมที่อยู่ต่าง จังหวัดหรือว่าพี่น้องทางภาคอีสานหรือภาคใต้นะครับ เพราะว่าสวดถอนนั้นเป็นวัฒนธรรมของล้านนา และก็คำว่าสวดถอนเนี่ยกล่อนเสียงมาจากคำว่าสูตรสวดถอน สูตรสวดถอนคืออะไรสูตรก็คือบทสวด คาถาที่ใช้สวดหรือเวทมนต์คาถาที่ใช้สวดในพิธีสวดถอนนะครับ ปัจจุบันนี้ กล่อนเสียงมาเป็น คำว่าสวดถอน ซึ่งคำว่าสวดถอนเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพี่น้องล้านนาเกือบทุกพิธีเลยทีเดียว จะมีพิธีสวดถอนเสมอ และผู้ที่จะทำหน้าที่สวดถอนเนี่ย ก็จะมี1พระครับท่านผู้ชม เพราะท่านรู้จักสูตรก็คือบทสวดหรือเวทมนต์คาถาที่เอามาใช้ในพิธีถอนนะครับ2ก็คือมัคคนายกครับมัคคนายกในพิธี สวดถอนเนี่ย เท่าที่ปฏิบัติพิธีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะก็จะเห็นมีอยู่พิธีเดียวครับท่านผู้ชม ก็คือพิธี ฮ้องขวัญ <laughs> ฮ้องขวัญเป็นภาษาพื้นเมืองก็คือ เรียกขวัญนั่นแหละท่านผู้ชมปู่จารย์หรือมัคคนายกก็จะมาทำพิธีปัดเป่ารังควานก็คือสวดถอนสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกไปจากตัวของเจ้าภาพนะครับอย่างนี้ คราวนี้ พิธีสวดถอนเนี่ย สวดอะไรบ้างถอนอะไรบ้างพิธีสวดถอนก็คือการถอนศพวิญญาณออกจากที่นั้นๆโดยเฉพาะ ท่านที่ถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุเนี่ย เชื่อว่าหลังจากถึงแก่กรรมแล้วจิตวิญญาณของเขาก็จะตกอยู่ที่นั้น เพื่อให้ดวงวิญญาณของเขาเนี่ยออกไปตามร่างของเขานะครับไม่ให้ตกข้องอยู่สถานที่นั้นๆก็จึงนิมนต์พระสี่รูปเนี่ย มา สวดถอนดวงวิญญาณของเขาไปกับร่างด้วยเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมมาจังหวัดเชียงใหม่หรือพื้นที่ภาคเหนือ ถ้าสังเกตดูถนนใหญ่บ้างหรือว่าสถานที่ บางแห่งมีธงขาวธงแดงธงดำปักอยู่นะครับ ท่านผู้ชมสันนิษฐานได้เลยว่าตรงนั้นมีอุบัติเหตุ และก็ทางเจ้าภาพได้ จัดพิธีสวดถอนโดยนิมนต์พระสงฆ์4รูปมาทำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้ เราเรียกกันว่าพิธีสวดถอน ถอนอะไรล่ะ ก็ถอนดวงวิญญาณของผู้วายชนออกไปจากสถานที่นั้นๆให้ตามร่างของผู้วายชนไปเพื่อเขาจะได้ไปผุดไปเกิดอย่างนี้นะครับเรียกพิธีเหล่านี้ว่าพิธีสวดถอน คราวนี้เครื่องประกอบพิธีสวดถอนนั้นมีอะไรบ้าง เครื่องพิธีสวดถอนก็จะมี กลาบกล้วย เอามาทำเป็นกระทงสี่มุมนะครับท่านผู้ชมด้านในก็จะมีธูปมีเทียนมีเมี่ยงมีบุหรี่ นะหรืออาหารหวานคาวที่ท่าน ที่พูดถึงแก่กรรมชอบ ซึ่งผู้ที่จะทำเครื่องสตวงภาษาพื้นเมืองเรียกว่าสตวงเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่มีภูมิรู้ครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ว่าผมจะทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผมเองมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่อ่ะผมยังทำไม่เป็นเลยท่านผู้ชมเพราะว่าเครื่องแต่ละพิธีเนี่ยจะมีเครื่องแตกต่างกันไปรวมทั้งสตวงสวดถอนด้วยก็จะมีเครื่องพิธีแตกต่างกันไป และใครจะเป็นคนทำให้ล่ะเมื่อผมไม่รู้ <laughs> ผมต้องอาศัยโน่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน หนึ่งครับมัคคนายกที่เป็นปู่จารย์พื้นเมืองเนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะบอกพ่อครับ ผมจะทำพิธีสวดถอนพ่อได้ช่วยจัดสตวงสวดถอนให้ผมด้วย อย่างเช่นข้างค่ายผมก็จะมีพ่อหนานสมนึกนะครับก็จะเป็นคนจัดให้นะครับ สองคือใครครับสองก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ป้ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับท่านจะมีความรู้เรื่องการจัดเครื่องประกอบพิธีเหล่านี้อยู่แล้วก็ไปขอให้พ่ออุ้ยพ่อหนานทั้งหลายทำให้นะครับ คู่เขยผมนะครับ <laughs> ขออนุญาตเอ่ยชื่อ พ่อกำนันชลินอินทจักรก็บอกว่า พี่นาน ไปเฮียนฮูเลย <laughs> เครื่องพิธีพื้นเมืองเนี่ยผมบอกโอ้ไม่ไหว เพราะว่าเครื่องพิธีแต่ละอย่างนะยิบย่อยมากนะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่เหมือนกันจะไม่หวาดไม่ไหวต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมภูมิรู้ภูมิธรรมนะครับนานนะครับกว่าจะจัดเครื่อง เหล่านี้ได้ถูกต้องตาม โบราณนะครับท่านผู้ชมครับที่พ่ออุ้ยพ่อนานเปิ้นสั่งสมความรู้กันมา นี่คือเครื่องประกอบพิธีสวดถอน คราวนี้จุดมุ่งหมายเพื่อความการสวดถอนเนี่ยคืออะไร ก็เพื่อขับไล่ความไม่ดีสิ่งชั่วร้ายต่างๆหรือถอนดวงวิญญาณของผู้วายชนออกจากสถานที่นั้นๆนะครับ ซึ่งว่าโดยการสวดถอนหรือสูตรสวดถอนจะมีอยู่4ประเภทกันท่านผู้ชม ประเภทที่1ก็คือสูตรถอนศพ เวลาท่านผู้ชม ไปร่วมพิธีของพี่น้องพื้นเมืองหรือเชียงใหม่ที่วัดเนี่ยก่อนที่จะเคลื่อนร่างของผู้วายชนออกไปทำพิธีฌาปนกิจศพเนี่ยจะต้องนิมนต์พระสี่รูปก่อนครับมาทำพิธีสวดถอนโดยวางกระทงทั้งสี่มุมของหีบบรรจุศพและก็นิมนต์พระสงฆ์ท่านมาสวดบทสูตรถอน จึงจะเคลื่อนศพไปร่วมพิธีฌาปนกิจศพได้ ถ้าไม่ทำอย่างนี้คนโบราณเชื่อว่าดวงวิญญาณของเขาเนี่ยยังติดข้องอยู่ที่ศาลา เมื่อ ติดข้องอยู่ที่ศาลาเขาก็ไม่ไปผุดไปเกิด อาจจะเป็นสิ่งที่พูดง่ายๆว่าผู้ที่มาใช้ศาลาอาจจะเจอกับเหตุการณ์ บางสิ่งบางอย่างได้นะครับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจึงต้องสวดถอนศพก่อนนะครับสองก็คือสวดถอนขึ้นบ้านใหม่ สวดถอนขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจะใช้สตวงอยู่5สตวงครับท่านผู้ชมวาง4มุมบ้าน4กลางบ้าน1นิมนต์พระ5รูปมาทำพิธีสวดถอนก่อน ขึ้นบ้านใหม่ซึ่งการสวดถอนขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจะทำทุกบ้านเลยท่านผู้ชมเป็นพิธีพื้นเมืองนะครับทำไมต้องสวดถอนบ้านใหม่ เพราะเราเชื่อว่า เอาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่อยู่บริเวณบ้านอาศัยหรือว่าบ้านจองห้องหอที่เราสร้างบ้านเนี่ยให้ออกไปจากพื้นที่ ผู้ที่อยู่อาศัยก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็สิ่งไม่ดีไม่งามทั้งหลายก็จะได้หายไปเพราะฉะนั้นจึงต้องสวดถอนก่อนขึ้นบ้านใหม่นะครับสองก็คือสวดถอนขึด ขึดคืออะไรก็คือขึดนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ หรือบางครั้งนะครับก็จะทำให้ เรียกว่าเคราะห์กรรม บางคนก็บอกว่าทำอะไรก็ไม่เจริญงอกงามบ้านนี้ตก เรียกว่าอยู่ในมุมที่ไม่เหมาะ หรือว่าสร้างบ้านในมุมที่อับ ทำให้ผู้ที่อยู่แล้วขึดก็คือขัดข้องทำอะไรก็ไม่เจริญงอกงามนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ เจ้าของบ้านก็จะแก้ไขด้วยการนิมนต์พระสงฆ์ มาทำพิธีสวดถอนขึดนะครับท่านผู้ชมนิมนต์พระ5รูปเช่นเดียวกัน ความแตกต่างก็ครับท่านผู้ชมถ้าเป็นสวดถอนศพเนี่ยใช้พระสงฆ์4รูปขอโทษนิมนต์พระสงฆ์4รูปครับแต่ถ้าเป็น สวดถอนขึ้นบ้านใหม่นิมนต์พระสงฆ์5รูป สวดถอนขึด นิมนต์พระสงฆ์5รูปเช่นเดียวกันนี่คำว่าสวดถอน ส่วนสวดถอนประเภทที่4ครับท่านผู้ชมครับโดยไม่เกี่ยวข้องกับ คือเกี่ยวข้องกับเราน้อยที่สุดก็คือเป็นพิธีสังฆกรรมก็คือเป็นพิธีของสงฆ์โดยเฉพาะเราเรียกว่าสวดถอนสีมานะครับซึ่งสวดถอนสีมานั้น นานๆทีครับท่านผู้ชมเราจะได้ไปร่วมพิธี อย่างเช่นผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยผมได้ไปร่วมพิธีสวดถอนสีมาอยู่2รอบเท่านั้นเอง เมื่อ20ปีที่แล้วก็คือวัดหนองตองอำเภอหางดง เมื่อ2ปีที่แล้วก็คือโน่น วัดกองลม อำเภอเวียงแหงนะครับท่านผู้ชมเท่านั้นเอง สวดถอนสีมานะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปว่าสวดถอนเนี่ยก็หมายถึงว่าสวดถอนอดวงวิญญาณของผู้วายชนออกจากพื้นที่ใดที่หนึ่งให้ไปกับร่างของผู้วายชนเขาจะได้ไปผุดไปเกิด สวดถอนขึ้นบ้านใหม่เอาสิ่งที่ชั่วร้ายไม่ดีไม่งามออกจากบ้านใหม่ให้เจ้าของบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสวดถอนประเภทที่3ก็คือสวดถอนขึดนะครับก็คือสิ่งขัดข้องหมองใจสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายให้ออกไปจากบ้าน ขอเจ้าภาพก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับนี่คือความหมายของคำว่าสวดถอนหรือสูตรสวดถอนนะครับท่านผู้ชมก็หวังใจว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจตามนี้นะครับและพี่น้องภาคอื่นแล้วครับมีพิธีอย่างนี้บ้างไหมเหมือนพี่น้องล้านนาบ้างหรือเปล่าครับถ้ามีก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าที่โน่นเขาทำอย่างนี้พิธีที่นี่เขาทำอย่างนั้นนะอย่างนี้ครับเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับภาคอื่นผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าชีวิตของผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นหลักนะครับท่านผู้ชมวัฒนธรรมของพี่น้องทางภาคอีสานก็ไม่เคยได้ไปร่วมเลยไม่รู้พิธี ท่านเป็นอย่างไรบ้างพี่น้องภาคใต้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ แทบไม่ได้รู้เรื่องเลยแหละท่านผู้ชมเพราะไม่เคยไปเลยภาคกลางก็ไปแค่2ปีเท่านั้นเองหลักก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นหลักก็จะมีพิธีอย่างนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นำประเด็นในเรื่องของสูตรสวดถอนหรือพิธีสวดถอนมาพูดคุยกับท่านผู้ชมก็คงสมควรแก่เวลาท่านผู้ชมท่านใดสงสัยในประเด็นใดหรือว่าจะสอบถามในประเด็นใดก็ภายใต้คลิปนี้นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปวันนี้นำช่องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมแฟนรายการทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนนะครับผมโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ